ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย เอาใจหยุดนิ่งๆ ไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7 จำง่ายๆไปอยู่ในกลางท้องของเรานะ ตรงไหนก็ได้ในกลางท้อง โดยเราก็นึกว่า ตรงนั้นแหละคือฐานที่7อย่าไปกังวลกับฐานที่7มากเกินไป แต่ต้องให้รู้จักเอาไว้ ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆก็หลับตาสบาย หยุดใจไว้ในกลางกาย นิ่งๆเฉยๆ จะนึกเป็นภาพองค์พระหรือดวงแก้ว ก็ได้ หรือวางใจนิ่งนิ่ง นิ่งกลางท้องแล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเราไป ตรงนี้ต้อง ฝึกกันให้ได้ ฝึกไปทุกวันเลย อย่าให้ขาด ในความสม่ำเสมอที่ว่าเอาไว้นี่แหละสำคัญ จะทำให้เราค่อยๆเรียนรู้ วิธีการที่ถูกต้อง มันจะค่อยๆปรับไป ใจเราก็จะถูกบ่มอินทรีย์ให้มัน แก่รอบขึ้น แก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆ คือใจจะค่อยๆคุ้น กับศูนย์กลางกายกับกลางท้องมากขึ้น จะค่อยๆคุ้นไป แล้วก็อยู่กับเนื้อกับตัวเราได้ มากขึ้นกว่าเดิมนานขึ้น เราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ ใหม่ๆมันก็ ไม่คุ้นเคย ไม่คุ้นกับการนึกอย่างนี้ในกลางท้อง แต่พอทำบ่อยๆเข้ามันก็จะค่อยๆง่ายขึ้นชำนาญขึ้น ชำนาญขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ต้องจับหลักให้ได้ว่า หยุดนะ เป็นตัวสำเร็จ หยุดกับนิ่ง เป็นตัวสำเร็จ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เราต้องการตรงนี้ หยุดกับนิ่งเฉยๆ ไม่ว่าจะมืดหรือสว่างก็ตาม หมายความว่า เวลาเราหลับตาไปแล้วมันมืดอย่างนี้ เราก็อย่าไปทุกข์ใจ อย่าไปรำคาญว่าทำไมมันมืดอย่างนี้ หรืออย่าไปกังวลกลัวว่าเรานั่งแล้วมันจะไม่สว่าง แล้วก็จะคิดเลยเถิดว่า ชาตินี้เราคงไม่ได้มั้ง นั่นมันไม่นิ่งแล้ว ถ้านิ่งเนี่ยมันจะไม่มีความคิด มันจะปลอดความคิด เพราะฉะนั้นมืดเราก็ต้องถือว่าเวลาหลับตาแล้ว ความมืดคือสหายหรือเกลอของเรา เป็นมิตร ของเรา เหมือนเรานั่งอยู่กลางความมืด ในกลางแจ้งในวันเดือนมืด เมื่อเราคุ้นกับความมืดเดี๋ยวเราจะเห็นดวงดาวบนท้องฟ้า ปรากฏเกิดขึ้น ณ ทำลักษณะอย่างนั้น นิ่งๆ ไม่ว่ามืดหรือสว่าง ทีนี้พอเรานิ่งหนักเข้า พอถูกส่วน ทำถูกวิธีเข้า มันก็สว่างขึ้น พอสว่างขึ้นก็อย่าไปตื่นเต้นกับมัน อย่าไปตกใจ อย่าไปตื่นเต้น อย่าไปดีใจ จนเกินไปงั้น พอตกใจตื่นเต้นดีใจเกินไป เดี๋ยวมันก็มา มืดอีกแล้ว มาหลีสลัวไป เพราะฉะนั้นจะมืดหรือสว่าง ก็ตาม เราก็ต้องหยุดนิ่งเฉยๆ ต้องเข้าใจตรงนี้ให้ดีนะลูกนะ ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวทำไม่ถูกวิธี ถ้ามืดแล้วเรากลุ้ม มันก็ยิ่งมืด ยิ่งมืดหนักเข้าไปอีก เดี๋ยวก็จะยิ่งเบื่อ ถ้าสว่างแล้วไปตื่นเต้นดีใจ อ้าวกลับมามืดอีก เดี๋ยวเราก็จะเสียดาย ถ้าเสียดายมันก็จะโหยหา อยากได้ความสว่างหวนคืนมา ยิ่งอยากก็ยิ่งอยาก อยากเพิ่มไปเรื่อยๆ ในสุดก็เบื่ออีกแหละ